สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมงานนะคะ เป็น เทศกาลของดีนะคะ เทศบาลนครนายกนะคะ ซึ่งจัดมาตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึง สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเดินชมงานกันนะคะ ในวันสุดท้ายว่ามีของกินอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปเดินดูกันเลยนะคะ อันนี้เป็นปลาหมึกย่างโบราณนะคะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวดูปลาหมึกย่างหน่อย โอ้อันนี้จะเป็น ย่างแล้วก็จะนำมารีดเนาะ โอ้รีดพร้อมกันทีละสี่ห้าตัวได้เลย
ครับเดินในเรื่อยๆด้วยกันนะครับวันนี้วันสุดท้ายของงานกันแล้วแล้ววันนี้จะมาจากน้องอีสานดารากันแล้วนะครับเวทีคอนเสิร์ตจักรจันทร์อีสานทำการแสดงอย่างแน่นอน
อ่า ก็เป็นอาหารที่เหมาะสำหรับ
นะครับท่านใดที่มีลูกหลานนะครับไปนู้นนะครับสวนสนุกไม่ว่าจะชิงช้าสวรรค์ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของม้าหมุน
คนที่ฟันดีๆหน่อยนะคะ ต้องมีฟันเคี้ยวนะปลาหมึกย่างนะคะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นลมยางนะครับเป็นลมยางขนาดใหญ่ๆ
ก็จะมี ราคาตัวละยี่สิบสามตัวห้าสิบนะคะ
สูงกันถึงสี่ชั้นเลยนะครับสูงมากทีเดียว
อ่า อันนี้เป็นปลาทู
ก็ขอเชิญเลยนะครับ
ตัวโตๆเลยนะคะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์อาหารต่างๆนะครับตรงนั้นมีครบเรียบร้อยที่ศูนย์อาหารต่างๆมากมายด้วยกัน
ตัวใหญ่มากตัวละเจ็ดสิบบาทนะคะ
แล้วก็วันนี้นะครับก็ยังมีในส่วนของไก่ย่างสับริ
อันนี้
นะครับไก่ย่างสับรินะครับวันนี้
ตัวใหญ่อย่างนี้เหมาะที่จะเอาไปทำเป็นราดพริกหรือว่าฉู่ฉี่นะตัวใหญ่มาก
มีขายกันแล้วไก่ย่างสับรินะครับอยู่ทางด้านหน้านี้
มีน้ำลำไยนะคะตอนนี้
ไก่ย่างสับรินะครับโอ้
เป็นน้ำผลไม้ที่กำลังฮิตติดกระแสอยู่ในตอนนี้นะคะ
น้ำจิ้มนะครับลาวาเยอะๆเลยโอ้
น้ำลำไยสดนะคะ
ยรสชาติมันเซ่
งานไหนๆก็ต้องมีนะคะลูกชิ้นทอด
ที่สั่งเราครับว่าใส่ตู้เย็นไว้นะครับเวลาออกมาเข้าไปโอ้โหทีนะโอ้
อ่าไส้กรอก ไส้อั่วนะคะ
ย่างแบบนี้ตอนนี้มี
โรตีสายไหม
ถ้าย่างในควันไม่ขโมงไม่ใช่ไก่ย่างแบบนี้ครับ
ตอนนี้เราเดินฝั่งนี้ไปก่อนนะคะ เพราะว่างานจะมีทั้งสองฝั่งนะคะ เดี๋ยวฝั่งทางโน้น เดี๋ยวเราค่อยเดินวกกลับมานะคะ
ทุกคนนะครับทุกท่าน
อันนี้ก็ใครที่ชอบผู้หญิงเนาะชอบสวยๆงามๆนะคะ ก็จะมีโบ โบน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย มีเสื้อผ้านะคะ แล้วก็มีของเล่นเด็กอันนี้ถ้าใครมีลูกเล็กๆเดินผ่านนี้สงสัยต้องได้เสียตังค์นะ อ่าขนม เบื้องนะคะ ขนมเบื้อง ไอ้ก็จะเป็นเสื้อยืด โอ้ ผ้า ลายช้าง ใส่เย็นดีนะเนี่ย ตัวละร้อยเจ็ดเก้า ใส่เย็นดี อืม วันนี้ก็จะเป็น เหมือน ถนนสายของกินนะคะซึ่งหาของกินได้ เยอะแยะมากมายเลยถ้าอยากจะกินอะไรนะคะ เป่าไส้แตกนะคะลูกละสิบบาท
แล้วสิบชิ้นสาม
โอ้หน้าตาน่ากินมากลูกละสิบบาทแล้วก็มีขนมจีบบิ๊กยักษ์ลูกละห้าบาท
โอนนะคะ
เนื้อหมูเน้นๆเลย อืมนี่ขนมจีบ ซาลาเปาก็น่ากินมากนะคะ นี่เป็นอะไรเนี่ยก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวมาม่าผัดไทย โอ้ ร้านนี้ก็น่าสนใจ เพราะว่า เป็นซี่โครง
นี่อะไรนี่
เป็นซี่โครงหมูย่าง ซี่โครงหมูย่าง น่ากินมาก เนี่ย
กัลยาเนียนประเสริฐ
ย่างเอ่อเหมือน
อ๋อใช่ใช่กัล
เหมือนบาร์บีคิวอ่ะเป็นซอสบาร์บีคิวทา
มนเนียน
แล้วก็เป็นซี่โครงหมูย่าง ก็ชอบชิ้นไหนก็เลือกแล้วเขาก็จะเอาไปชั่งน้ำหนัก แล้วก็คิดเงินออกมา
เรียบร้อยเนาะ
จ้าขอบคุณค่ะพี่
อันนี้
โทรศัพท์โอเคค่ะ
อร่อยแน่นอน
ขอบคุณนะคะ
ซี่โครงหมูย่างบาร์บีคิว
เชิญเลยค่ะพี่ขาเลือกดูก่อนได้ค่ะ
น่ากินอ่ะกินไหม
สี่สิบสี่บาทจ้า
อ่าหมูพวงค่ะหมูพวง โอ้ ย่างเตาถ่านร้อนๆเลย อันนี้ก็เกาลัด อ๋ออันนี้ลูกเกาลัด
พี่จ๋าที่ก่อนได้นะพี่ร้อนเลยพี่
โอเคอันนี้เป็น ขนมหวานนะคะ ที่กำลัง เป็นฮิตๆก็คือเป็นผลไม้แล้วก็มาชุบน้ำตาลอ่ะ อ่า ราชาผลไม้นั่นเองทุเรียนป่าละอู เกรดเอ โอ้ทุกร้านนี่รู้สึกว่าจะขายดีมากนี่เป็นหมูกรอบอ่ะ ตอนนี้หมูกรอบนี่กำลังเป็นธุรกิจที่มาแรงมากเลยนะ เพราะว่า เอาไปทำผัดผักหมูกรอบไป ผัดกะเพราหมูกรอบอะไรอย่างเงี้ยอร่อยมากแล้วดูสิเสียง น่ากินด้วย คนเข้าคิวรอซื้อเยอะแยะเลยอ่ะ
ยี่สิบเก้าบาทลองได้ที่แรกเลยค่ะ เอลบอยมีสีฟ้าแล้วนะคะบูฮาวายยี่สิบเก้าบาทลองได้ที่นี่ที่แรกเลยค่ะ
ทุกร้าน คึกคักมาก อ่าร้านนี้ก็มีนะ บาร์บีคิว ซี่โครงหมูย่างบาร์บีคิวน่ากิน เนี่ยเป็นสเต็ก ซี่โครงหมูย่างบาร์บีคิว โอ้อันนี้เป็นป๊อปคอร์น โอ้ มีตั้งหลายรสแน่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เยอะแยะเลยอุ้ยอันนี้หมู หมูอะไรเนี่ยสามชั้น สามชั้นทอดนมสด กินกับข้าวเหนียวร้อนๆดูหน้าตาสามชั้นน่ากินมาก นี่สามชั้นแล้วก็เป็นเนื้อหมู หมูน่ากินมากเลย อันนี้เป็น โอ้ธุรกิจการบิน อันนี้เป็น ร้านขายธุรกิจการบินเป็นแมลงทอดนะคะ อันนี้ก็เป็นไอศครีม อ๋อโอเคค่ะมีหลายรสเลยมีโกโก้มีสตรอเบอรี่ โอ้อันนี้ ร้านแซบร้านแซบนะคะหอยนางรมทรงเครื่อง เป็นพวกทะเลดองนะคะมีกุ้งดองซีอิ๊ว แซลมอน แล้วก็ อ่ายำ พร้อมพร้อมรับประทานเลยนะมีกุ้งยำกั้ง มีกั้งมีปูม้าปลาหมึก ขาไก่ อันนี้ก็จะเป็นร้านสำหรับคนที่ชอบทานผลไม้ดองนะคะมีทุกอย่างเลยมะม่วง มะม่วงมะน่าจะเป็นมะดันมะดันมะปรางมะยงชิด อันนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะคะน้ำจิ้มซีฟู้ด อืมก๋วยเตี๋ยวลุยสวน ชิ้นโตๆสดๆเลย อันนี้เป็นเนื้อโคขุนย่าง อ่ะ จะเป็น กุ้ยช่ายนะคะบ๊ะจ่างบ๊ะจ่างแล้วก็กุ้ยช่ายมีกุ้ยช่ายเผือก มีหลายหน้าเลย หลายหน้ามากๆเลยมีทั้งแบบนึ่งแล้วก็แบบทอด นะคะ แล้วก็มีลูกชิ้นปลากายของนครสวรรค์มา ออกบูธด้วยอันนี้เป็นไข่ปลาหมึก ไข่ปลาหมึกน่าอร่อย โอ้โห หอมค่ะซุ้มนี้หอมมากเลยเพราะว่าเป็นปลาอินทรีทอด
เค็มน้อยอร่อยมากเลยค่ะ
ของระยองบ้านเพ
ยองบ้านเพค่ะ
เค็ น้อยอร่อยมาก โอ้มีข้าวต้ม มีข้าวต้มให้พร้อมเลยถุงเท่าไหร่คะข้าวต้มสิบบาทนะคะข้าวต้ม
รางวัลกับเราวันนี้
อ่า อันนี้ก็คือซื้อปลาและข้าวต้มกลับไปกินที่บ้านได้เลยนะคะ
จับรางวัลไวกว่าทุกวัน
อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเบเกอรี่นะคะ
หนุ่มได้ ชานมไข่มุกได้หรือยังรับฟรีข้างในเลยค่ะ รับฟรีกับพี่
อ่ะ
เสื้อสีชมพูเสื้อสีเหลืองได้เลย
มี ทาร์ตแคนตาลูป ปกติเราจะเห็นเป็นทาร์ตไข่นะคะแต่ตอนเนี้ยเราเห็นมีทาร์ตแคนตาลูป
ลูกสาวทั้งหมดแล้วเอา เพิ่มไหมลูก
ทาร์ตกล้วย
เชิญค่ะทารับได้เลยค่ะพี่พี
ทาร์ตสตรอเบอรี่ แล้วก็
เอาไหมได้ชานมหรือยังลูกได้หรือยังคะ
ทาร์ตทุเรียนนะคะซึ่งรสดั้งเดิม original เลยจะมีแต่ทาร์ตไข่
รับฟรีค่ะแม่หารับฟรีค่ะชานมไข่มุกไปรับกับพี่นี่ค่ะ
ตอนนี้มี ทาร์ตหน้าตาหลากหลายมากนะคะก็ใครที่ชอบเบเกอรี่
พี่สวยๆเลย ระวังรถค่ะระวังรถ
นะคะแวะได้เลย
ขยับมานิดนึง ชื่อนามสกุลที่เราขอไปเรานำไปจับฉลากเพื่อแจกของรางวัลกับลูกค้านะคะ
ตรงนี้เป็นร้านขายเฟอร์นิเจอร์ไม้สักนะคะ ก็ร้านค้ายังมีอีกหลายร้านนะคะส่วนมากก็จะเป็นร้านขายของกินนะคะก็ ถ้าอยากจะได้ของกินอร่อยๆเราก็เดินเลือกหาซื้อตามอัธยาศัยได้เลยนะคะ